สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตาม ช่องปู่เยี่ยมพารวยอยู่นะครับผม อ่ะมาเจอกันในเช้าวันที่เก้าแล้วครับผม ก็มีตัวเลขมาฝากเหมือนเดิมนะตัวเลขจากสูตรคำนวณ ก็ทำให้ชมไปแล้วครับใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอาสูตรนั้นตามใจชอบของท่านนะ ไม่มีแก๊กไม่มีกักนะไม่ต้องบวกต้องลบต้องคูณต้องหารยาวๆนะ อ่าจับ กันด้วยเครื่องหมายรูปแบบต่างๆนะใช้เครื่องมือจับก็มี ใช้รหัสจับก็มี นะวิธีการเหล่านี้มันก็ทำให้การจับตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะ จับกันไปเลยนะใช้วิธีการสังเกตการนะครับผม อ่ะมาเจอกับชุดที่มีชื่อว่าเลขสแลชกันนะสแลชซ้ายขวานะ ซ้ายขวาลงอย่างนี้นะเหมือน V คว่ำนะสอง สอง V นะเรียกว่าการสแลชตัวเลขนะฮะ อาจจะทำให้ชม สัก งวดสองงวดก็แล้วกันนะว่า เลขสแลชกันเนี่ยงวดนี้จะ ปังไหมนะฮะ อ่ะติดตามรับชมครับผม อ่าจะเขียนให้ดูเขียนให้ดูนะฮะ เขียนให้ดูสักงวดสองงวดนะฮะ อ่าเอาตั้งแต่งวดแปดเก้านะเจ็ดแปดเก้า นะฮะจะสแลชกันแบบไหนอ่าตั้งที่เก้าเลย เก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสอง ห้าแปด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ อ่าพอเขียนได้อย่างนี้เราก็จะ จับตัวเลขนะตรงนี้กับตรงนี้นะ อ่าลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้นะฮะ นี่เรียกว่ามันสแลชลงมานะครับผม เอาเก้าบวกสามนะจะได้ตัววิ่งที่ อ่าเก้าบวกสามเป็นสิบสองนะสองสามสี่ห้า จะสังเกตเห็นว่าเลขมาศูนย์ห้าติดเลขวิ่งที่ห้านะฮะ ออกแปดศูนย์ห้า ช่องที่มันสแลชกันเข้าห้าแปดกับเจ็ดศูนย์ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเจ็ดห้าเจ็ดแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดนะเข้าที่ศูนย์ห้า ถ้ามันไม่มาแขนนี้ก็มาแขนนี้หรือมาแขนนี้หรือมาแขนนี้นะสี่แขนนะฮะ อ่ามาดูแปดศูนย์ห้าจะเข้าไหมนะ เราก็ตั้งที่ห้านี่แหละห้าแปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ <coughs> สามหกเก้าสองห้าแปด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก อ่าสแลชมาตรงนี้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 อ่า <coughs> ห้าบวกด้วยสามเท่ากับแปดเก้านะแปดเก้าศูนย์หนึ่งมาตัวนะครับผม เข้าที่เก้าสามนะงวดนี้ ศูนย์เก้าสามไหมอ่าศูนย์เก้าสาม นี่เห็นไหมเก้าเก้าสองกับสามหกนี่ เก้าสามมาอย่างนี้นะฮะ เข้าเก้าสามธรรมดาตรงนี้เป็นหลักสิบนะตรงกลางนี่สอสอ ตรงท้ายนี่จะเป็นหลักหน่วยนะแต่สแลชลงมาแค่นี้นะฮะ อ่าหลักสามมาสแลชสามดูนะฮะ สามจับด้วยรหัสสามหกเก้าสามหก เก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สามหก เก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ เก้าสองกับเจ็ดศูนย์นะครับผม อ่าบวกด้วยสามลองดูสามบวกสามเป็นหก ตัววิ่งเท่ากับหกเจ็ดแปดเก้านะ จะต้องมาหนึ่งตัว เข้าที่เก้าหกมาสองตัวเลยนะฮะตัวสแลชเข้าไหมนะปั๊บแขนซ้ายแขนขวา แขนซ้ายแขนขวาเก้าสองกับสามหกเข้าที่เก้าหกโดยตรงนะฮะ เก้าหก โดยตรงนะฮะเห็นไหม ถูกอีกนะ อ่าเรามาดูที่ เก้าหกนะ หนึ่งเก้าหกจะมาไหม อ่า จับรหัสสามหกเก้าจับที่หกนะหกเก้าสองห้า แปดหนึ่ง สี่เจ็ด ศูนย์สามหกเก้า สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด อ่ะแขนนี้สองห้ามาตรงนี้สองห้ามาตรงนี้ ศูนย์สามมาตรงนี้ มาตรงนี้อ้าวจะมาตัวไหนนะบวกลองดู หกบวกสามเป็นเก้านะเก้าศูนย์หนึ่งสองจะมาหนึ่งตัวนะ มันชอบเข้าตัวไหนล่ะเออแปดเก้าสี่ห้า นะประมาณนี้แหละฮะ เก้าศูนย์นี่จะต้องมานะเก้าศูนย์หนึ่งสองจะต้องมาหนึ่งตัว อ่ะเรามาจับกันลองดูนะ มาจับกันลองดูที่ใบ ที่ทำ ใบนี้นะฮะ อ่าที่ผ่านมาสองงวดนะเข้านะอย่างนี้อย่างนี้นะครับผม นั่นศูนย์ห้า เก้าสามนะอ่าเรามาตามงวดนี้ งวดนี้สแลชกันก็เข้าไหมล่ะครับผม เข้าที่ตัวไหนครับ เก้าหกนะ เก้าสองกับสามหกนี่มีนะเก้าหก เข้านะฮะ อ่ะงวดนี้เขียนใส่เป็นระเบียบหน่อยนะ หก มาที่หกเก้านะ สองห้า แปดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้า สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด อ่ะเราจะสแลดกันลองดู จะมาตัวไหนนะฮะ อ่ะตัววิ่งได้เก้าศูนย์หนึ่งสองจะต้องมาหนึ่งตัวนะฮะอ่ะสองห้ามาที่สี่เจ็ดกับหกเก้านะฮะ หลักสองเราจะได้ที่ สองสี่สองเจ็ด สองหกสองเก้า หลักห้าก็ห้าสี่ ห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้า อ่ามาดูศูนย์สามนะศูนย์สามก็สแลดมาทางนี้ หลักศูนย์ก็ศูนย์สองศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์นะศูนย์นะ สามสอง สามห้า สามสี่สามเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองเอามาจับเอาเลยครับสองติดหมดอ้าวแถวนี้ติดหมดเลยสอง ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้าติดตัวเดียวห้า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 เก้า นะ ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดติดหมดเลยแปดตัว สามสองสามห้าสามสี่สามเจ็ดติดแต่สามสอง นี่ อ่ะสรุป เขียนสรุปให้ดูหน่อยนะครับผมได้เลขกี่ตัว เอาเอาตัวที่ สามสองกับห้าเก้านี่ไว้นะฮะห้าเก้าสามสองไว้ตรงนี้ นอกนั้นติดหมดนะหลักสอง สองสี่สองเจ็ดสองหก สองเก้า แล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด อ่ะแปดเก้าสิบสิบตัวพอดีครับ ถ้าตัวเลขเหล่านี้น่าจะมา อ่าก็ให้ระวังนะสองเจ็ดสองเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไร ศูนย์สี่ ศูนย์สอง มีศูนย์สองอีกตัวนะครับผม สองเจ็ดสองเก้าศูนย์สี่ ศูนย์สอง อ่ะเด่น สองเจ็ดสองเก้านะฮะ สี่เจ็ดสอง สองเก้าก็ สองหกยังมีสองหกก็ข้ามไปไม่ได้นะสองหกตัวนี้ระวัง มาสวยได้เหมือนกันนะสองหก อ่ะประมาณนี้นะฮะ ให้ เอฟ ซี ช่วยตัดกันแล้วกันนะฮะว่าจะมาตัวไหนนะฮะ แถวนี้เอาหมดเลยนะฮะ ก็แถวนี้ก็เอาหมดนะฮะหลักศูนย์หลักสอง น่าจะมานะฮะ หมดเวลาพอดีครับผม กับเลขสแลชกันนะแคปหน้าจอไว้นะครับผม อืม เลขสแลชกันสแลชซ้ายขวาจะมาตัวไหนตัดสินกันวันที่สิบ เจ็ดมกราคมสองห้าหกหกนะครับ อ่าหมดเวลาปู่เยี่ยมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ให้สองเจ็ดสองเก้ากับสี่เจ็ดสองลองดูนะสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดเก้า จะมาตัวไหน เอาไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นดูนะครับสูตรสแลชนี้จะเข้าไหมนะฮะ